Hi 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 ทุกคนสวัสดีค่ะ วันนี้ก็มีกางเกงในตำนานของเรามานำเสนอเหมือนเคยนะคะ รุ่นนี้เลยเราเรียกน้องว่าน้องกางเกง 5 ส่วน number 6 นะคะ number 6 ของเราเนี่ยความของเก๋ไก่ของน้องเลยคือน้องเป็นขากระบอกใหญ่นิดนึงเนาะและเป็นขาเต่อและน้องมีกระเป๋าให้สองข้าง และน้องไม่มีซิปไม่มีกระดุมนะคะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นอย่างนี้เลยอ่ะดูปัดดูตรง detail ตรงนี้นะคะ มีกระเป๋า และข้างหลังเนี้ยนะคะ ก็เป็นยาง smock เนอะทั้งหลังเลยนะจ๊ะ โอเค เห็นแล้วเนอะว่าใส่เนี่ยแม่ค้าก็อยากจะบอกว่า เฮ้ยเวลาลุคประมาณอย่างเงี้ยอยากให้ลูกค้าใส่กับเสื้อพวก flat knit อะยืดหยุ่นง่าย แล้วก็เป็นเสื้อพอดีตัว มันจะทำให้สู้ตัวเล็กนิดนึงเนอะมันจะทำให้ใส่แล้วลุคเนี่ยโอเค หรือใส่ทับในกางเกงก็ได้นะอย่างนี้เนาะ เพราะว่าพอใส่อย่างนี้ปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้ท่อนบนเราดูเล็กใช่ไหมแล้วข้างล่างกางเกงที่โครงเนี่ยมันก็เลยดูเสมอภาคกันนิดนึง ตัวนี้บอกเลยว่าใส่สบายและขายมาหลายรอบแล้ว อยากให้ลูกค้ามีติดบ้าน บอกเลยว่ารุ่นนี้ตอนนี้มา3สีนะจ๊ะ ก็มีสีน้องอันนี้เนอะเป็นสี olive นิดนึงนะคะ olive อ่อนๆ แล้วก็เป็นสีทองดำแล้วก็เป็นสีคาราเมลค่ะ ถ้าใครๆสนใจกางเกงรุ่นนี้นะ inbox มาได้ที่ร้าน Fat Fulfill เลยนะจ๊ะ กางเกง number 6 ค่ะ